Waiting for It's raining right now. Okay, afternoon จ้า
อุ้ยพี่บอยอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่ามีคนมาเหรอพี่บอย
えええええ。
นางฟ้าจรัญชิวชวนชิว
ไม่กล้าเข้ามา
ทำไมไม่กล้าเข้ามา เออ
แต่เสียดายแทนสองคนนี้มากคือไม่กล้าเข้ามาหา
ทำไมเป็นงั้นอ่ะ เรารู้ไหมว่าเราจะได้เท่าไหร่ ไม่รู้เลยค่ะ 10,000 บาท
บอกไปแล้ว
ถ้ารู้ว่าได้10,000จะวิ่งเข้ามาไหม
มา
ไม่เป็นไรทุกคนวันนี้พี่ชิวมีรางวัลปลอบใจให้นะคะ เป็นแอลกูต้าไลโปโซมอลของบริษัทพี่ชิวเอง ตัวนี้ดูดซึมได้ 80-90%เลยนะคะ ให้ผิวกระจ่างสว่างไสวนะ อันนี้นะคะมอบให้น้องเมะนะคะแล้วช่วยเฉลยหน่อยว่าที่นี่คือที่ไหน
เดอะไนน์พระราม 9ค่ะ
โอเค ก็ไม่เป็นไรวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ฝากกดติดตามไปเรื่อยๆ เผื่อเราเจอกันอีก เผื่อเราได้เจอกันอีกนะค่ะขอบคุณค่ะ ขอบ